บ่ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อน
ว่า
คุยเนาะพี่น้องคักเลยนี่โอ้น้ำลายแตกพี่น้องหิวข้าว
บ่อยากกินข้าวแล้วบัดนี้
ฮะ เอาไปมากหิวข้าววันนี้เนาะ
เออ
อืมพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสู่คนบ่ว่าสิอยู่ประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อย อีกแล้วพี่น้อง อามื้อนี้พี่น้องบ่าวเสียงน่ะ มาบ้านโนนทันเนาะพี่น้องเนาะก็มีครอบครัว อ่าหนึ่งเนี่ยพี่น้องถือว่านานเลยพี่น้องที่บ่าวเสียงได้มาถ่ายทำตั้งแต่ อ่าเริ่มเปิด ช่อง YouTube นะพี่น้อง ถือว่าสามเดือนนะพี่น้องเลย ก็คือพอหมายลูกสามนะพี่น้อง บ่เสียงก็จนลืมเลยจนว่า คิดพ่อก็เลยอ่า ผ่านมากับเขาสิเขามาแวะถามไทยเรื่องราวเราอีกทีหนึ่งพี่น้องเนาะว่าเป็นจังได อ่าตอนนี้บ่เสียงก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องก็มี อ่าเสื้อแขนยาวเนาะทั้ง พ่อทั้งอสกลนครเพิ่นได้เพิ่นได้ส่งมาให้บ่เสียงแล้ว ก็เลยสิเอาไปมอบให้เราพี่น้องเลย อ่ะโอเคพี่น้องเราก็อยู่บ้านเฮือนซ่านพอดีพี่น้องเลยเดี๋ยวบ่เสียงสิพาไปหาเราเนาะ อืม เข้า โดยสบายดี
สวัสดี
เอ้ย เย็นแท้นี่เนาะ
นี่แท้แล้วหนาว
โดยโดย
นอนคดเลยแหละ
<laughs> ไม่ได้ไปใส่บ่มื้อนี้
ขึ้นมาจากนาสิก็สิกลับลงไปนาคือเก่าแหละ
บ่ตอนนี้ยังเฮ็ดอาชีพคือเก่าอยู่บ่ตอนนี้ฮะ หางุมหอยงุมปลาคือเก่าเนาะ
เออจับมาคือเก่า
อื
แต่ได้เฮ็ดดีในหนึ่งได้เฮ็ดนาน้ำแม่เลย
ม โดยโดยเอามื้อนี้เดี๋ยวนี้บ่
อืม
อืม
ลงลงนาแซงดิ
ตอนนี้ลงนาแซงน้ำแม่เนาะอืม
อืม แม่พอได้ เขาวน้ำไว้กินนี่แหละ
โดยโดยโดย
ขอขอเฮ็ดน้ำเพิ่นแหละ
อืม
ขอเฮ็ดน้ำเพิ่นน้ำน้อง
โดยโดยโดยเฮ็ดนานนะบ่
เจ้าเจ้า
ตอนนี้อัน บ้านแล้วหรือบ่เข้าหรือบ่เฮ็ดมันแล้วหรือบ่
เออ
เอ่อเฮ็ดให้เฮ็ดนานนะ
เออผู้แล้วก็แล้วผู้ยังบ่แล้วก็มี
อืมแต่อันเออโทษเด้อเจ้าอายุเท่าไหร่ละ
สามสิบแล้ว
โอ้สามสิบเนาะอันอ้ายนั่นตอนนี้นั่น มันบ้านนะบ่หรือว่า ลำบ่
ดำดำดำ
ดำบ่เนาะ
เจ้า
อืมแล้วหรือบ่
แล้วแล้ว
อ๋อโดยโดย
ได้ดูแลพวกน้ำพวกอะไรมันนี่สิ
โดยโดยอ่าดูแลแต่น้ำเนาะ
เจ้า
อืม
บ่ได้หวานคือหมูดอกนาน้ำลกนาน้ำลึก
อืม โดยโดยอันมื้อนี้น่ะบ่ได้ไปไสมื้อนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
อืม บ่ได้ไปหาหอยหาหยังบ่มื้อนี้
ไปแต่กลางคืนจับมาไว้นั่นแหละ
อ๋อส่วนหลายน่ะไปแต่กลางคืนเนาะ
เจ้ากลางเว้นมันบ่ค่อยนะมันลี่เด้
หอยอันซื้อรี่เฮานี่บ่
เออ
โอ้
กลางเว้นเนี่ยมันลี่มันบ่ค่อยออกมาดอก
โดยโดยโดย อืม มื้อนี้ก็ ถือว่าบ่ได้เข้ามานานเนี่ยบ่ได้มาหาอ้ายเนาะเกือบสามเดือนแล้วจัก
เจ้า ฮอดแล้ว
สามเดือนกว่าแล้วเนาะ
ก็กลัวแล้ว
โอ้พี่น้องก็เลย เพเข้ามาถามไทยแล้วเบิ่งก่อนพี่น้องเพราะมันก็บ่เชียงบ่ได้เข้ามานานเลย บ่สามเดือนกว่าแล้วตั้งแต่พุ่นน่ะคือบ่เชียงอ่ะ กล่าวไว้ก่อนหน้าเลยเนาะ ตั้งแต่บ่เชียงเฮ็ดอันเปิดช่อง YouTube ใหม่พุ่นน่ะพี่น้อง อืม ลูกเต้าไปใช้เบิดบ่นี่ฮะคือ
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนเรียนผู้เดียวแหละเรียนผู้เดียว
จังเฮียนบ่ อืม อัน ผู้อีหลานน่ะไปเฮียนเนาะ
เจ้า
อืม อันลูกเจ้านั่น ผู้หญิงสองคนบ่
คนเดียว
คนเดียวว่าเป็นผู้หลานนะเนาะ
เจ้าสุกลาง
อ๋อคนอันสองคนในแม่ลูกชายบ่เนาะ
เจ้า
โอ
ลูก้ใส่กกก็ลูกใส่หล่า
ดู <laughs> เลยเลยเลยอืม
ลูกกลางเป็นผู้หญิง
อ๋อแสดงว่าผู้ ผู้ใหญ่เห็นบ่ลูกกกเจ้าบ่ผู้นั้นน่ะ
เออ
อันซ่อมจักรยานบ่
เออไปละ
อืมบ่เคยเห็นมาตอนนั้นก็บ่ได้เห็น
มันจะไปเลย
อืมเพราะแต่อันลูกหลาผู้สาวอะเนาะ
อืม
อืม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  เนาะข้าวน้ำซ้ำปลาได้ยังพออยู่มีอยู่ไว้กินอยู่บ่ยังโอเคอยู่บ่ตอนนี้ฮะ
อืมยังพอได้กินอยู่
อืม
ข้าวข้าวบ่าวบ่าวบ่าวคนไหนมาแหละบ่าวคนไหนมาตอนนั้นแหละ
โอ้ยังฮอดซุมื้อนี้อยู่
อืมแล้วเขาก็ประหยัดเนาะก็กินก็ให้กินธรรมดา
อ๋อสามเดือนกว่าแล้วเนาะ
เจ้า ฮอดเลยบ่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 ทันเบิดเด้ใกล้ใกล้สอบสอบสุดท้ายแล้ว
โอ้ โดยโดย <laughs>
เราจะได้เดินจนเจือได้ชีวิตได้เดินดี
โดยโดย อืม
ดีคือไหมาว่า
โดยโดยโดย
เผื่อเขาจะได้เข้านาแซงก็อยู่กูดนบันไดบัดนี้
อืม
สิพอได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองมันอยู่
อันหม่องนอนบ่ซะนี่หม่องนอนเล่นบ่
หม่องหม่องนอนหม่องลูกชายเพิ่นนอนแหละ
อื
หม่องเพิ่นแล้วแต่เพิ่นอยากเฮ็ด
ม เออหม่องอันลูกชายคนกกนอนอยู่นี่เนาะ
บางมื้อเขานอนใน เออ
เออ
หนาวเขานอนในนำกันพุ่นแหละ
เลยเลย
มุกกันอยู่ในเรียนกันสับลาดเลยแหละ
ฝนก็ตกเนาะ
ตกตกตก
ตกมัน
หนาวก็หนาว
วานวานเมื่อคืนนี่เนาะตกแห้ง
สองมื้อ อืมหนาว
หนาวอีก
หนาวแฮง
ตอนนี้ก็หลังคาก็ตั้งแต่เขามาช่วยเหลือตอนนั้นก็โอเคแล้วเนาะบ่บ่ฮู้ว่าบ่หยังแล้วผลเนาะ
อืม อืม
อืม ถือว่าโอเคนะตอนนี้ก็เนาะ
อืม ใครกูเก่า
ได้ยังกินข้าวมื้อนี้ฮะกับข้าวกับน้ำมื้อนี้ฮะ
ว้าวตอนแรกสิเอาหอยแล้วตอนแรก
ตอนเช้าได้ได้
ในมุกปลา
มุกปลาบ่
อืม
อืม ต้มหอยเนาะไอ้จิ้มแจ่วเนาะ
อืมเฮ็ดแจ่วส้มกิน
จิ้มแจ่วส้มโอ้ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อน
ว้า
คุยเนาะพี่น้องคักเลยนี่
<laughs>
โอ้น้ำลายแตกพี่น้องหิวข้าว
บ่อยากกินข้าวแล้วบัดนี้
ฮะ เอาไปมากหิวข้าววันนี้เนาะ
<laughs> เออ
อืม เชียงก็ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ก็มื้อนี้บ่มาแล้วก็ ต้มหอยแล้วก็จะตำหมูหุ่งได้
เออขักอยู่ดอก
อืมตำหมูหุ่งคักๆแล้วก็จิ้มลงโอ้
โอ้ย
คักๆอืมบ่แล้วจัดรถบาดนี่ เป็นเป็ดไก่กาบ่ได้เลี้ยงบ่
บ่เลี้ยงบ่มีเลี้ยงหรอกแต่ผู้เลี้ยงก็ยังหาอย่างบ่มีตายภาคเลี้ยงตับ
เออเนาะส่วนหลายเดี๋ยวนี้มีแต่ไก่แต่ห้าแต่ภาคเนาะเดี๋ยวนี้นะเป็ด
เออ
เออ
ตายเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
อันตราย
มึงแน่นี่หาตัวอย่างก็จะบ่มีก็เบิ่งกันติล่ะ
อื
จะมีเห็นตัวเพี้ยนพลาดเห็นบ่แล้วนี่
ม มันได้ติดไปบ่ได้ไก่เนาะ
เออมันฮุบคอกได้นี่แป๊ดเออเติดไปแล้ว
<laughs> โดยอันตราย อืม
เบิดแล้วแถวเนี้ย
โดยโดย
มีแต่หมานี่แหละ
เขาเลี้ยงหมานะบ่
<laughs> อืม
อืม อ๋อแม่นบ่ลูกน้อยกินนี่ฮะ
อืม
จักโตนะ
ลูกสีโต
อืมเลี้ยงหมาสิโตเนาะเผาเพื่อนเผาซ่านเนาะ
เออ
อ่าดีแล้วล่ะเงี้ย
เอาไปหันมานี่พอได้เห่าได้หอน
อืมพอได้เฮาได้หอนลูกเต้าก็อยู่เฮือนอยู่เนาะ
อืม
วันนี้เจ้าก็เอาไปหากินเนี่ยก็แค่ใน
เจอ อืมยามค่ำยามคืนนี่มีมา
ให้มันเฮา
ก็ดีไปอีกแบบได้
อุ่นได้กันมีหมาอยู่เฮือนก็อุ่น
อืม
แขกไปใส่มาใส่ผ่านเฮือนชานกับมันเฮามันก็โอเคอยู่
ยามค่ำยามคืนยามหลับยามนอนเฮาก็นอนรับนอนยังกับผู้ดีผู้บ่ดีมาเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น เออแม่นนั่นแหละ
มาให้มันได้ฮ่งๆใส่กันเลยเด้
อืมคันเฮา มันมีหมามีเผาเฮือนเผาซ่านนั่นดีแล้ว
อืม
เลี้ยงไว้ก็ดี
มันก็บ่ได้แต่คู่แต่คนก่อนไหม
เลยเลย
มันก็ดี
อืม
ก็เลยเลี้ยงไว้
<laughs>
หลายปีแล้ว
เลยเลย อืม อ่ะจังไรเดี๋ยวไปเอาเสื้อก่อนเนาะฉันเนาะ
อ๋อเจ้า
เอาเอาเสื้อมาเหมาะให้ก่อน เสื้อแขนยาวอากาศก็หนาว <laughs> แต่ว่ามื้อนี้น่ะแดดอยู่มื้อนี้ไข้เยอะ มากับบ่าวบุญพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะพี่น้อง
<laughs> เห็นหยังอยู่บ่าวบุญ
ก็นั่งหนาวอยู่เนี่ย
หนาวเนาะ
หนาว
พี่น้องเอ้ย
เอาบันไดกันลมมาบันไดนี่ก็ปากก็แตกว่าพี่น้องเนาะเอาบันไดก็ <laughs> ว่าบุญก็อุกใจอยู่เดี๋ยวนี้ จักอันไหนปากแตกจักอันไหนน้ำบ่อยากอาบเลยถามหนาวมาบันได
โอ้หลายว่าหลายอายพี่น้องเพิ่นบ่บุญกันเนาะ
<laughs> เราได้ก็อายพี่น้อง
เดี๋ยวเสียงสิเอาเสื้อไปให้อัน บ่พรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาปลดอันนี้เราบุญเสื้อประมาณสี่ตัวห้าตัวนี่พี่น้อง ไปเข้ามาเล่นน้ำเหล้ามานี่ก็บ่ได้มีหยังก็มีแต่เสื้อผ้า อ่าเนาะ อืมอ่ะเอาเสื้อ โดยโดยโดยอ่ะเสื้อเนาะ อืม เป็นเสื้อแขนยาว อากาศก็หนาวพอดีแต่ว่าไม่ได้เสื้อตัวใหญ่ อืมของลูกเจ้าอาจจะใส่บ่ได้ดอกแต่ใส่นอนนั่นได้อีดอก
อืมเป็นหยังดอก
เสื้อดีดอกเสื้อ ประมาณ ทางพ่อเพิ่นอยู่ สกลนคร แต่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นเนี่ยเพิ่นได้ส่งมาเนี่ยก็เลย ติดรถมาเนี่ยก็เลยเอามามอบให้มื้อนี้
กันหนาวจะอยู่เนาะ
โอ้อุ่นได้อ้ายเอ้ย
ลองเลยวะนี่ฮะ
อืมใส่บังเลยด้วย <laughs> จัดอยู่ จวดแล้วเลย
คือบ่ออกวะ
อืม อืม เป็นไพ่พื้นก็ยังต่อนั่นคือน้ำเพิ่นนี่เนาะ
อืมต่อได้แม่คือเก่า
อืมโดยโดย อืม
โอ้พอดีขับเลยดีนะ
บ่ดีไว้วะ อืม
โอ้ อุ่นแล้วบัดนี้
<laughs> คักคัก
คักคักแล้วคักแล้ว
อืมอุ่นแล้วบาทนี่ เป็นเสียแขนยาววัดทุกโตเลยสี่สี่โตห้าโต แต่ว่าของลูกเจ้าน่ะมันบ่มีเสือเล็กน้อยก็เลย เอาแต่เสือใหญ่มา อืมเลย
อ๋อ
<laughs> คักเนาะไปหาก้านคำคืนเนาะใส่เสือแขนยาว
เออ ขับอยู่
อืม แต่ว่าสีมันเหลื่อมนะคือว่านั้นมันก็เวลาโคมเขาเยี่ยงเขายังนี่ตอบได้แบบนี้นะ
อืม หนาวเนาะ
<laughs> เสือแขนยาวเลยสวมเลยบาดนะ
ไปเลย
<laughs> อืม
ไปสู่อากาศหนาวเลยเล่น
เลยเลยอ่ะตอนนี้ก็ ลูกก็ยังทำเฮียนสม่ำเสมออยู่เนาะตอนนี้เนาะอืมไม่ได้ขาดบดข้องพวกอุปกรณ์การเรียนอยู่บ่
บ่บ่บ่
อืม เป็นเป็นเสื้อเสื้อผ้าเด้ สุดนักเรียนหรือว่าอุปกรณ์การเรียน บ่ได้ขาดเนาะ
เสื้อผ้าเนี่ยก็พอมีอยู่
อืมยังพอได้อยู่เนาะ
<laughs> อยู่บ่อีกเลย
<laughs> ลูกเพิ่นหัวพี่น้องเพิ่นพ่อเพิ่นใส่เสื้อใหม่ <laughs> อืม อ่ะจังไหนกะมื้อหน้ามื้อไหนเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิเข้ามาถามไทยอีกเทื่อนึงเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เด้อเด้ออัน ฝากขอบบุญขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะคือเป็นเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ฝั่งไทยเพิ่นเนาะ
เออ
ก็คือเพิ่นชื่อพ่อทงกฎอายุสกลนครนะเพิ่นได้ส่งเสื้อผ้ามากะ
อืม
หลายรอบแล้วก็มื้อนี้ก็ผ่านมาก็เลยมามอบให้อ้าย
อืม เอาเลยป่ะนี่
เสื้อแขนยาวเด้ออ่ะฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
เออขอขอบขอบขอบมุกขอบใจ ผู้อุปถัมภ์ใจดีผู้ฝากเสื้อมาให้
โดย โดยโดยโดย
ขอบคุณมุกขอบใจหลายๆ
โดยโดยอ่ะ
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
โดยโดย <laughs> จ้าจ้าจ้า
อายุมั่นขวัญยื น
อ่าเนาะอ่าสบายดีเด้อจ้าเด้ออ่ะ อ่าสบายดี
สบายดี
อ่ามื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวมาใหม่เนาะ
จ้าเจ้า
โดยโดยโอ้นี่หมอมาฮะ โอ้ผู้เนาะคักแท้ตัวนะ เนาะอยากได้เด้ เผาเลี้ยงเผาเพื่อนเนาะ อืม อ่าอ่ะโอเคเนาะ อืมใช่คนใดลูกเจ้าน่ะคนผู้ใหญ่นี่บ่ อืมซ่อมจักรยานนี่เนาะ โอ้สบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดี เห็นยังล่ะ
ซ่อมจักรยาน
เฮ็ดเองได้บ่นี่
ได้
อืม น้อง อายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
สิบสาม
ซื้อซื้อยัง
มอน
เฮียนเฮียนอยู่ปอหยังแล้วตอนนี้ฮะ
ออกเลย
เอาบริเฮียนต่อบ่ เอาเป็นยังคือออกมา
บ่มีเงิน
บ่มีเงินเฮียนบ่
โดย
อืม
โอ้ยสิเป็นหยัง
อายุก็ยังบ่ทันนั่นก็ออกจากเรียนมานี่เนาะ อยากเรียนต่ออีกอยู่บ่ล่ะ
จะเขียน ยายบอส
อืมโดยโดยอาจะอาสมจักรยานไปเนาะ
บอส มาเบิ่งว่านี่
อ่าหัดไปฝึก
เบิ่ง
ทักเอ่อฝึกไปทักยาสะ ของ ตัวเองเนาะ โอ้นี่แหละพี่น้องบ้านเฮือนซานเนาะก่อนนี่ก็ เป็นดังหญ้านะพี่น้อง ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ผู้ใดก็ว่านานเนี่ยเนาะ เป็น กระสังกะซีนะพี่น้องกับทั้งบ่ยาวแล้วก็ปลาบุญบ้านป้าน่ะมามอบให้ อ่าช่วยเหลือเราหน่อยก่อนหน้าเนาะบ่เสียงก็มาถ่ายทำให้สิพี่น้องแต่ว่าบ่ได้มีอาการช่วยเหลือเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่เสียงเข้ามาก็ มาอัปเดต ถามความเป็นอยู่เราพี่น้องเอ้ยแล้วก็มามอบเสื้อผ้า เสื้อแขนยาวให้เราพี่น้องเอ้ยหนาวเนาะพอได้เราหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืน พอได้เสื้อใหม่แล้วก็สวมเลยพี่น้องเอ้ยดีใจแฮงได้ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เสียงสิได้ อ่าลาไปได้พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวบ่เสียงสิได้เข้ามาใหม่อีกเนาะพี่น้องถ้าผ่านมา กาคนอื่นกับบ่เสียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอาพ่อทงกฎที่อยู่สกลนครที่ส่งเสื้อผ้ามาให้บ่เสียงและเป็นสะพานบุญให้อ่าภายในมื้อนี้บ่เสียงก็มอบให้อีกครอบครัวหนึง แล้วก็ดีอกดีใจได้ ก็ขอให้พ่ออายุดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้ยาให้มีเนาะสุขกายและสบายใจ สิ่งที่ขาดไปบ่ได้ก็บ่เสียก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอาพ่อแม่พี่น้อง คือกัน ที่กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้บ่เสียงโดยมาตลอดสำหรับมื้อนี้ก็บ่เสียงสิได้ลาพี่และน้องไปกันเบิดสุขุสุคนแล้วพี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบายดี